สวัสดีเจ้า วันนี้มาตอบคำถามว่าทำไม ชู มะยงชิด ของสวนหมอน้ำหมออ๋องนะคะ ที่ทุกท่านร่วมทำบุญซื้อกัน ไป กินถึงได้ อร่อยหวานไม่เหมือนกับทั่วๆไปนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกเคล็ดลับก็คือว่า มะยงชิดอันนี้อันดับหนึ่งก็คือว่ามันเป็นออร์แกนิกแน่นอน เพราะว่าหมอน้ำหมออ๋องเปิ้นจะหุ้มจะห่อ ตลอดแล้วก็ แม่มดก็กินทุกๆปีเลยนะคะ เพื่อจะได้กินฟรีพี่น้ำหมอน้ำหมออ๋องจะส่งมาให้กิน ฉะนั้นอันดับหนึ่งก็คือว่าไม่มีสารพิษแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องใช้ความละเอียดนะคะ ก็ต้องห่อเพื่อมือฮื้อแมงมือฮื้ออย่างมากินนะคะ สองก็คือว่าเราเก็บแล้วส่งเลย แล้วก็การเก็บเนี่ยมันจะต้องแก่แล้ว แต่บางที่ที่เปิ้นทำเป็นแบบเยอะๆสวนเยอะๆ เปิ้นจะเก็บก่อน ซึ่งมันยังบ่แก่ เพื่อจะรอเวลาผ่านไป ว่าจะได้ขาย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนั้นนะคะ ฉะนั้นมันก็เลยยังไม่ได้แก่เต็มที่ ฉะนั้นความหวานของมันเนี่ยค่ะ มันจะบ่ค่อยมี นะคะ อันนี้คือจะชัดเจนมากทุกคนซื้อไปกินแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมมันแตกต่าง ทำไม มันก็มะยงชิดเหมือนกัน ลูกใหญ่ก็เหมือนกัน แต่ทำไมของเรานี่มันหวาน พอไปกินที่อื่นเนี่ยทำไมมันถึงบ่หวานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า วิธีการดูแลนะคะของมันเนี่ย ถ้ามีฝนเราต้องเก็บให้เป็นนะ ถ้ามีฝนนี่มันจะปริมันจะแตก เพราะว่ามันจะออกหน้าร้อนช่วงที่แล้ง ฉะนั้นเวลาออกหน้าร้อนเนี่ย เอ่อ เราจะต้องบรรดน้ำมัน ถ้าบางคนแบบเอออาเลี้ยงไปรดน้ำไป มันจะจืดค่ะ มันจะเบาหวานแบบนี้ อันนี้ก็คือว่าเผื่อแบบคนที่มีคำถามเยอะๆเลยว่าทำไมมะยงชิดที่ซื้อทำบุญรายได้ทั้งหมดนะคะที่ซื้อมา เอ่อ ก็ทำบุญทั้งหมดไม่หักต้นทุนไม่หักอะไรสักอย่างนะคะ ไม่หักค่าส่งอะไรทุกอย่าง ก็เราก็ขายอยู่กิโลละหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ค่าส่งอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ค่าแพ็คค่ากล่องค่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งลังก็จะมีทั้งหมดห้ากิโล ลังหนึ่งก็หกร้อย หกร้อยเท่าไหร่จำไม่ได้ <laughs> นะคะ ก็ มาฝากบอกเป็นเคล็ดลับ ว่าทำไมมะยงชิดเรา แล้วก็จะมีอีกบ่เยอะแล้วค่ะ น่าจะ เห็นหมอน้ำหมออ๋องบอกว่าน่าจะบ่เกินวันที่สิบแปด สิบเก้า เราก็จะหมดสวนแล้ว เพราะว่าเราเก็บแล้วส่งเลย เก็บแล้วส่ง เก็บแล้วส่ง เราก็จะได้กินไว ทีนี้ก็ตั้งแต่มันออกมาก็ได้กินทุกวันเลยอ่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ขออนุโมทนาบุญสาธุสาธุสำหรับทุกท่านที่ร่วมทำบุญ สร้างวัดป่าอโรคยานะคะ ซึ่งก็ได้บอกบุญไป ที่อิฐสร้างไม่ว่าจะเอามาก่อตรงกำแพงวัดหรือว่าจะมาตรงที่ฐานสถูปเจดีย์หรือว่าตรงที่จะคลุมนะคะที่เราขุดเจอใต้ดิน แล้วก็จะมีตอนนี้ที่เราทำไปแล้วก็จะมีหอพระไตรปิฎกซึ่งจะมีข้างในก็จะมีพระไตรปิฎกอยู่นะคะหอพระไตรปิฎกมาตั้งไว้แล้วตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์เดี๋ยวรอจะทำห้องน้ำด้านหลัง แล้วก็จะมีกุฏิพระนะคะกุฏิพระห้ากุฏิซึ่งหมอน้ำหมออ๋องเป็นคนช่วยประสานงานก็จะเข้ามาวันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยวเราก็จะเทพื้นนะก็จะบอกบุญปูนพื้นปูนจำมาได้เท่าไหร่กับมุเดียวมีเวลาจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะมีโรงอาหารมีอย่างแต่ค่อยทำไปนะคะแม่มดก็จะบอกบุญไปอย่างอิฐก็บอกบุญไปที่ก้อนละห้าบาทมีหลายท่านร่วมทำบุญมาแล้วก็ขอสาธุอนุโมทนาบุญด้วยที่นี่แม่มดตั้งใจมันจะเป็นบูรณะวัดเก่าชื่อวัดชมพูนะคะแล้วก็จะทำเป็นลักษณะวัดป่านะคะเป็นธรรมะธรรมสถานธรรมโอสถสถานเป็นที่สามารถเดินจงกรมมาเรียนพระไตรปิฎกได้มาอยู่จำศีลจำวัดแบบป่าๆแบบชาวบ้านแบบนั้นนะคะยังไงถ้ามีเวลาก็จะมาทำคลิปอบอกบุญหรือว่าอธิบายเพิ่มเติมว่าเรากำลังทำอะไรถึงไหนแล้วยังไงนะคะช่วงนี้ก็จะมียุ่งหลายอย่างแล้วก็สำคัญก็ดูแลสุขภาพเยอะๆก็เลยบ่ค่อยได้มาทำคลิปเท่าไหร่ก็ขออนุโมทนาบุญไว้ตรงนี้นะเจ้า